น้ำใจแฟนที่แสนเยี่ยม ปิติเปี่ยมในความหมายสายพไมความหักบ่จืดจางสูญสิ้น ยินกระแสเสียงต้านเจ้าภาพงานเพิ่นเอิ้นใส่ มีงานน้อยงานใหญ่ ติดต่อหาว่าจ้างถามมันวางอยู่บ่เศร้า พาคุณหลายหมื่นเท่า ย่อมือใส่เกษา วาสนาได้มาพบขอนบมือพนมนอม อ้อมอกแฟนอาแขนอุ้มเป็นพลังอันอบอุ่น นกพงศกรขอเพิ่งบุญ เสียงวิหคขอเพิ่งเจ้าไปจนเท่า สัวนี่ละเนื้อ พระคุณ ล้น ขอบคุณลูกไส้ล่ะเด้อโอ้ยข้าวเดียวหนึ่งมีลูกแล้วห้ามเลย อีหาเตยจะเป็นเฝ้าเอาผัวเนาะกูเลยไม่ลูก
อ้าว
มูอายเนี่ยละละ สองมือเป็นบัวตั้งวาจานั่งออกนองกล่าว ถามข้าวพวกพี่น้องผู้มาจ้องทะละฟัง จงสุขขังสุขขีมั่งมีเงินใส่ แฟนผู้ฟังจำผมไว้เป็นคุณชายผู้รูปหล่อ ความยิ่งใหญ่ก็มีพอ ซื้อภาคภูมิไผกะหูดังเท่าทัวกูแก้ว <laughs> ซื้อภาคภูมิเด้อ บ่เป็นบักภาคเด้อ
ส่วนผมเนี่ยคือบักไก่กระดกพ้นคนรอก็มูเบิดแจ้งกันละกันละ
ส่วนผมนี่ก็คือแม็กนวพลคนรอ
ผมเนี่ยก็ไซมอนโคตรรอครับ
ส่วนผมเนี่ยก็คือบักเขตคนหล่อ
โอ้ย
ส่วนผมกับตาลิโอคนน่ารัก
โอ้
ส่วนหนูกับน้องเดนนี่ครับ
ย โอ้ย
เฮ้ยเจ้าของใส่ชุดเพชรมาเอา
ส่วนผมกับน้องแดนครับ ส่วนผมกับเอกตาคนรอ รอและกับวัยรุ่นก็ลูกพี่ภาคภูมิ
เงียบ ไว้ กูบ่ท่านได้เท่ายังมาเว้าประชดฉัน ที่สำคัญเจ้าของบ่ได้รอป่านนั้น
เอา
เบิ้งสังขารหน้าตานั้นกลัวแมงมันตอมขี่
สังขารครับ
บัดกูนะ หน้าคือจังพระเอกเกาหลียังไม่เห็นยองเจ้าของเลย ตอนลูกพี่ไปเฮ็ดนาอยู่เกาหลีนะ มึงรู้บ่ว่ากูเอาลูกผู้ใดไปตั้งไปข้างเตียง
รูปผู้ใดครับรูปหุ้นเส้นสิครับ
แจ็คสันหวัง
ปุ้ยแจ็คสันหวัง
แจ็คสัน
บัดกลับขึ้นมาเดี๋ยวเอานะเบ้า
เนี่ยกระจกแล้วกูคือรู้สึกว่ากูสิ้นหวังจะได้บุ
ก็ไปเทียบกับเขาเนาะ
เฮ้ย
อยากให้เขามานั่น
นี่แล้วสิบลอจังไดมึงเช็คหน้าตาพ่อกับแม่กูซะก่อน ปาด นางหมุบไม้หมุบหมายอยู่สองคนคือบ่ปากบ่เบาแต่ละพ่อกับแม่ครับ
ลูกเอ้ย ไผเห็นไผกะย่องลูกของพ่อเสียเพชร มีที่เด็ดหลายแนวเก่งในความเบา ต่อไป ภาคภูมิต้องได้เป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนลูกเอ้ย
แม่นแล้วเท่าเอ้ยพ่อลูกตกจากท้องข่อยกระเสือลูกมีบุญ มันต้องคุณสมใจเฮาซอยการงานใด จนว่าแม่นี่ตั้งซื้อให้แม่ลูกภาคสันดอก ภาคภูมิ
คือเอื่นต่อกันในเนาะภาคพะนะ
ภาคภูมิเอ้ย
หนูตกใจเบิร์ด
หนูไม่ต้องตกใจเด้อลูกเด้อมื้อนี้น่ะ ให้หนูน่ะพาสมุนของหนูน่ะ ไปเก็บเงินค่าแผงในตลาด ถ้าแม่ค้าอีใดบักใดบักจ่ายตามตรงแล้วก็ไล่มันหนีไปขายข้างทางคนเด้อเข้าใจบ่
จงสบายใจได้มันบ่เป็นปัญหา ไว้เมื่อตรงเวลาภาคภูมิสิน้ำจีเอา ซุ่มในมาถาใจคาแผงเลี้ยงนาเข้ามาเลยไป
เป้าเขามา
มาใจคาแผงตลาดหน้าแค่กันแล้วกันละ
วิปาดเบล มือนี่สมาเป็นบุญตาคักเจลูกนั่นนั่นนั้นมึงเบิ่งให้ดี คุณภาคภูมิลูกชายเจ้าของตลาด ถ้าเกิดว่าลูกเปลวของแม่อยากได้ความสบายไปตลอดทั้งชาติ เอาความสาวสวยและมารยาหญิง ให้จีบให้ติด เอามาเป็นสู้เป็นแฟนตะลูก
ปาดปาดไอ้ภาคภูมิแล้วก็หลอกคักค่ะสูงยาวข่าวกะหล่อนคันได้เป็นครูสอนของดีแท้แน่นอน แต่ว่าเบลจิเขาไปหาเปิดแต่ใดดีเบลบ่เคยแม่แม่
โอ้ยเปียวลูก มึงคือโง่คือปึกแต่ละเปียว หนูกระทำท่าของสินลม มือคุบแสมมันเบาๆเนียงเบาๆบายเบาๆให้มันมีอารมณ์ร่วมถนัดตัวเปียวลูก
วายพ่อมาซ้ำซ้อนเดียแท้
เจ้าบอกแบบนี้ แสดงว่าเจ้าช่ำชองเป็นกระเทยมาก่อนแล้วจะเอาคอยเป็นเมียเป็นบ่เท่าหากินบ่
เงียบ
บุญไว้
เสียงแสบแก้วหูแบบนี้กูเห็นแต่ตัวประกายดาวเด้อ มาฮอนแล้วเขามาจ่ายเงินโซกันดังจ้ากากอยู่เว้ย
เอาตามแผนเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
เฮียค่ะ สวัสดีครับโอ้
เอา
เขต
ไม่ยังลูกพี่
ไก่ เกี่ยวไม่ปากคาบหำกู
โอ้ยเพียง
มันขาบแดนอ้อมบ้านเพียง
ทำน้อย
อ๋อ นี่สู
ครับ
แม่ค้าลูกน้องอยู่ในตลาดของเขา มีคนผู้จบผู้งามป่านนี้อยู่บ่
เอามันไม่อยู่ติลูกพี่
เฮียน่ะ จะมาเบลงานมองใดอย่ามาหลอกไอ้เบลเขินนะแต่ของไอ้ชาวบ้านเอามาน่ะ
เราไม่ได้หมายถึงเจ้าเด้นี่ไหม เราหมายถึงผู้หญิงเสื้อขาวคนนั้นไง คือบุงามค่ะบุงามแน่แท้แต่เจ้าน่ะถอยไป